เราเจอคุณรัฐนินซ่าอีกแล้วนะครับ จริงๆชื่อนี้ผมก็เจอเคยเจอมาบ่อยเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ นี่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับมันจะเป็นเซียน อะไรเนี่ยเม็ดซ้ายเหรอ เม็ดซ้ายคอยรักนะ คอยต่อไป เราจะเดินเบี้ยไป โจมตีเขาดีไหมครับเนี่ย อ่า โอเคแล้วเขาให้เราบุกรัวๆเลยนะครับ <laughs> ผมว่าเขาเป็นเซียนเดินเร็วอะแต่ว่า เออ แน่นอนว่าถ้า คือเขาคงเป็นพวกสไตล์บอกมือกระบี่อะฟันเร็วอะนะ แต่เราก็ชอบเหมือนกันนะครับต่างคนต่างชอบนะครับแบบนี้ ชอบแลกหมัดอยู่แล้วนะครับ no problem เลยนะครับสไตล์นี้ผมชอบ ผมบุกไปเรื่อยอะครับ บอกเลยว่า
You. You.
อยากขึ้นโคนมากเลยแต่ว่า จังหวะไม่ได้นะ อืมไม่ได้ ไม่ได้คือไม่ได้นะครับจริงๆก็ไม่ได้อยากนะครับ ก็ต้องเดินคุมทรงไป ช้าๆได้พาเล่มงามนะครับ สุภาษิตโบราณนะครับ ต้องดูว่าเขาจะเดินม้าหรือจะถอย ผมว่าสไตล์เขาคงชอบบู๊อ่ะ โอเคแต่เขา โอเคผมตัดกำลังละ จบ ไม่มีสิทธิ์พลิกนะครับ คีย์สำคัญของการเป็นสุดยอดเซียนนั้นก็คือว่า เวลาเราได้เปรียบเนี่ยคู่ต่อสู้ต้องพลิกเกมไม่ได้นะ คนที่เดินดีบนโลกนี้มีมากมายนะครับแต่ว่าคนที่เดินดีเรา ไม่ทำให้ชัยชนะหลุดลอย ไม่ใช่ทุกคนนะครับฉะนั้น เราต้องฝึก convert ให้เป็นนะครับ ถ้ากิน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 จะจบตรงนี้เราตั้งไว้ได้หมดแล้วนะครับเขาละเขาแหกหมดแล้วนะครับ ก็ ให้กินแล้วกินไปนะครับอย่าไปคิดมาก ตรงนี้เราเอาอยู่แน่นอน โอเคอย่างนี้ ติดนะครับนะติดก็ไปมาไม่มีตาลุกนะครับ รอแป๊บนะครับ กินอีกนะครับ โอเคไม่ได้นะลูกค้า ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ใส่ใจครับ ใส่ใจสักนิดดีกว่า <laughs> เพราะว่า เที่ยวฟรีหรือเปล่า คนนี้เน้นเดินเร็วนะ แต่ว่าผมว่าแต้มเขายังไม่ค่อยละเอียดนะ ถ้าถ้าแต้มละเอียดขึ้นน่าจะเก่งขึ้น แต่ความเร็วนี่ใช้ได้เลย ก็เร็วพอๆกับผมเลยนะ แต่ว่า อืม ต้องละเอียดด้วย แต้มต้องมีคุณภาพ ที่ผมว่า game over แล้ว เพราะว่าเป็นรองเยอะเกินมากมากๆเลยนะฮะ ไอ้ผมเบลอแล้วโดนมาลุกเลย My gosh my gosh เรื่อยๆ โอ้ผูกได้ปาฏิหาริย์เฉยเลย เพราะว่าผมเดินไม่ดีนะ ลุกจนซะเลยนี่ เมื่อกี้ผมลุกกินได้นี่ เป็นไร เบลอเบลอเบลอ จนท่าสวยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ดูเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเนี่ยก็คือ มาซื้อหนังสือผมได้ คอร์สก็มีนะครับ เป็นคอร์สเรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวลองระบบนี้บ้าง อ่าเจอคุณจ้าวเวหานะครับ เป็นระบบท้าดวลนะ เป็นเกม ห้าดี ผมชอบมากเลย คู่ต่อสู้นิ่งเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เดินแต้มเบสบุ๊กนะ เป็นแต้มแบบว่าทริกกี้นะ ทิกกี้ทิกกี้ น่าจะเหมือนเขาจะรู้วิธีแก้อยู่เหมือนกันนะ อือฮึ Surprise move นะครับคนกินเฉยนะ ตึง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  เดี๋ยวต้องรอมาผ่านนะ ก็ยังชนะยากอยู่ แต่อะไรดีนะ ไม่ค่อยชอบเลยนะครับ สู้ๆเดินดี เมื่อกี้ก็กินโคนได้เรือเราขาด ดีว่าเขาไม่เห็น โอ้ my gosh ผมเคยชนะคุณเจ้าเวหานะแต่วันนี้ผมว่าผมแพ้ ลำบากแล้วสิเรา ตุยแน่เลย เสร็จเลยหมากมันเคลียร์แล้วนะครับ ผมอาจจะใกล้ตุยแล้ว ตอนนี้เราต้องสวดภาวนาให้กับพระเจ้าของเรานะครับ <laughs> ใน position หมากที่มันไม่มีอะไรดีนะครับ คุณต้องใช้ศรัทธาอย่างเดียว ก็กินไม่ได้นะครับกินทะลุนี่แพ้ น่าจะแพ้แหละตัว ก็ต้อง สู้ไปก่อนถูกไหมฮะ นี่ไม่ได้โดนนี่ นี่ ลุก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  จบไปก่อนนะ ต้องบรรยายน้อยลงแล้ว เพราะเราจะตุยแล้วนะฮะ โอ้ลูกจนเลย ไม่เห็นนะ โอ้เขาไม่เห็นนะ ผมรอดไปตอนนี้หายครับ
Yep.
โอ้ย my gosh
You.
โอ้ my gosh โอ้ my god
Yep.
โอ้ ต้องยอมแพ้นะ โอ้โห ท่านนี้จะดีนะ เออ ปรากฏว่าผมน่าจะ blunder something นะ จะได้นะ ไม่เป็นไร ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ก็ถ้าใครตามดูก็จะได้เจอ จี เอ็ม แพ้นะ ถ้าใครไม่ตามดูก็จะเห็นว่าผมชนะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ